เนี่ยมีหนูตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ภายในฝาผนังบ้าน ซึ่งมีช่องให้เข้าไป เวลาเจ้าของบ้านเผลอมันก็ออกมากินเนยกินขนมและก็หนีเข้าไปอยู่ในฝาบ้าน เจ้าของบ้านรำคาญขึ้นมาก็เลยไปซื้อกับดักหนูหนูเห็นเจ้าของบ้านเอากับดักมาก็ตกใจว่าสตามันก็คือติดถึงขาดแน่ๆละ บ่ฮู้ว่าเขาสิวางกับดักหนูไว้หม่องใด จึงได้ออกไปข้างล่างไปบอกแม่ไก่ว่าไก่เอ้ยซอยหนูแน่เด้อ เขาก็เอากับดักหนูมาไว้ในบ้าน แล้วก็ไก่ก็บอกว่านั่นมันดักหนูบ่แม่นกับดักไก่ บ่เกี่ยวกับไก่ดอกว่าซั่น หนูรู้สึกเสียใจก็ไปหาหมู หมูอยู่ในเล้าหนูก็ไปปรับทุกข์กับหมูว่าหมูเอ้ยหมูเอ้ย ตอนนี้หนูแย่แล้วเด้มีกับดักหนูในบ้าน หมูก็บ่สนใจฮ้องอุดอุดหากินต่อไป หนูก็ไปหางัวโตใหญ่อยู่ในคอก บอกว่างัว แย่แล้วเด้อบ้านเฮามีกับดักหนู งัวก็ขำ กับดักหนูอีหยังมันสิเกี่ยวกับงัวนำปัญหาผู้ใดปัญหามันบ่ต้องมายุ่งกัน งัวก็บ่สนใจอีกหนูก็หน้าเศร้ากลับมาอยู่ในฝาบ้านบ่กล้าออกไปทั้งคืน ย่านกับดักหนู ตกยามดึกกลางคืนในความเงียบทั้งไก่ทั้งงัวทั้งหมูเอาใจซอยหนูอยู่เงียบๆว่า ฟังว่าสิสตาขาดบ่ ได้ยินเสียงดังในเวลากลางคืน ภรรยาเจ้าของบ้านบ่พอใจหนูมาดนมานานแล้วพอได้ยินเสียงกับดักสับดังลั่นเลยก็ลุกปลวดในความมืด สิไปเบิ่งว่าหนูถูกจับบ่ ก็ฟ้าวไปที่กับดักหนู ก็บ่ฮู้ว่าหนูก็บ่ได้ออกมา ที่มาเฮ็ดไอ้กับดักหนูมันลั่นเนี่ยคืองูพิษ งูพิษมันถูกซับเข้าที่หลัง หลังของมันนี่ติดกับ บาดนี้ ผู้เป็นภรรยาเจ้าของบ้านมักคลำเบิ่งคิดว่าหนู งูก็เลยกัดเข้าที่นิ้วมือ ถูกพิษงูนอนนิ่งโกลาหลกันทั้งบ้าน สามีก็ไปรับหมอมาเพื่อรักษาภรรยาหมอมาแล้วก็เอายาให้และก็บอกว่าต้องบำรุงกำลังเนื่องจากว่าพิษมันแห้งอาหารปกติบ่พอต้องกินซุปไก่ หมอแนะนำ พ่อบ้านก็ลงไปจับไก่เชือดเฮ็ดซุปให้แม่บ้านกิน เพื่อนบ้านได้ข่าวว่าภรรยานอนซมพิษงู ก็มาเยี่ยมกันมากันหลาย เช้ามากลางเว้นมาย่ำมือแลงมาค่ำก็มา ทางพ่อบ้านจึงต้องเลี้ยงอาหาร อาหารที่สิพอเลี้ยงได้ก็คือต้องไปฆ่าหมู เลี้ยงแขกที่มาเฝ้าแม่บ้าน หมูตายไปอีกโต เพราะกับดักหนู อยู่ต่อมาบ่จักมื้อบัดนี้ ภรรยาเจ้าของบ้านตาย ต้องจัดงานศพ คนมากันทั้งหมู่บ้าน เจ้าของบ้านก็เลยล้มงัวเลี้ยงแขก งัวก็ตายไปอีกโต เหตุเพราะกับดักหนู หนูบอกแล้วว่ากับดักหนูมาแล้ว แต่ละโตก็บอกว่า โอ้ย มันบ่แม่นธุระของข่อย ธุระบ่ใช่เด้นี่ บ่เกี่ยว บ่เกี่ยว บ่ได้เตรียมโต แทนที่สิแก้ปัญหาเล็กน้อย กลับปล่อยให้มันลุกลามเป็นปัญหาบ้านเมืองใหญ่โต ที่เขาเอิ้นว่าน้ำเผิ้งหยดเดียว หากคนเฮาซอยกันแก้ปัญหาคนละไม้คนละมือตั้งแต่ต้น มันก็บ่ลุกลาม ถ้าหมู่เพื่อนบ้านเฮามีปัญหาอีหยังจั่งซั้นนะ เกิดว่ามันมีไฟไหม้ขึ้นมา เฮาอยู่บ้านหลังถัดมา บอกว่า โอ้ บ้านหลังนั้นบ่เกี่ยวกับบ้านของเฮา เนี่ย อันนี้ก็จั่งซี้แหละ ญาติโยม ถ้าแม่นบ่ซอยดับ ไฟมันก็สิมาลามไปเรื่อยๆ จั่งซี้ติล่ะ ญาติโยม จึงว่าเขาจึงเวลามีไฟไหม้อีหยังจั่งซี้ เขาจึงพยายามสกัด บ่ให้ปัญหามันลุกลามใหญ่โต อย่าไปคิดว่า โอ้ ปัญหามันบ่แม่น เพราะฉะนั้นเนี่ย ญาติโยมโสโปโสคอน อีหยังก็ตามแต่เด้อ อย่าปล่อยให้มันลุกลามไปเรื่อยๆ เด้ ต้องแก้ได้ก็ฟ้าวแก้ แก้ไขได้ แนะนำตักเตือนกัน ถ้าบ่แนะนำบ่ตักเตือนกันแล้ว ปัญหามันลุกลามไปเรื่อยๆ ถ้าบ่ซ่อยเหลือกันแล้ว มันก็ลุกลามไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ คือจั่งกับเรื่องกับดักหนูอันเดียวเนี่ย เฮ็ดให้ทั้งไก่ทั้งหมูทั้งงัวล้มตายไปตามๆ กัน พวกเฮาก็อย่าไปคิดว่า โอ้ย ธุระบ่แม่น อย่าคิดว่าบ่เกี่ยว เห็นบ่ล่ะญาติโยม มันมีอีหยังที่เกี่ยวเนื่อง มันมีอีหยังที่เกี่ยวโยงกันไปเรื่อยๆ ได้เนี่ย จึงว่าญาติโยมโสโปโสคอน ชีวิตของพวกเฮาอยู่ในโลกเนี่ย ถ้าแม่นเฮารู้จักในการแนะนำกัน มีการซ่อยเหลือเกื้อกูลกัน ดำเนินชีวิตไป และก็ชีวิตของเฮาเนี่ย อย่าลืมเด้ ญาติโยมโสโปโสคอน อย่าลืม ก็คือว่าให้เอาแต่สิ่งที่ดีๆ เข้าไป อย่าไปเอาสิ่งที่เป็นของขี้ฮ้ายไปหมักไปหมมไว้อะนะ อยู่ในกระตนกระโตของเฮา คือให้เอาแต่ความดี เอาแต่สิ่งที่มันมีความงดงาม เข้าไปในกระตนกระโต มันจึงสิเกิดคุณ มันจึงสิเกิดประโยชน์นี่ล่ะ